สวัสดีค่ะ วันนี้มะลิมีเรื่องราวหลอนของการลืมมือถือไว้ที่มหาลัย ถ้าใครอยากฟังอย่าลืมกดใจหรือกดแชร์ไปให้เพื่อนๆคุณได้หลอนไปด้วยกัน เอ๊ะ แค่ลืมมือถือ มันจะหลอนได้ยังไงกันนะ เชิญรับฟังจ้ะ เรื่องราวหลอนๆเรื่องนี้เกิดที่มหาลัยแห่งหนึ่ง มีนักศึกษาคนหนึ่ง เธอลืมมือถือไว้ที่มหาลัย แต่กว่าจะนึกขึ้นได้ว่าตัวเองลืมมือถือไว้ ก็ป่าเข้าไปเย็นมากแล้ว ขอเรียกน้องท่านนี้ว่าน้องฝนนะคะ ในวันนั้นพอฝนรู้ตัวว่าลืมมือถือไว้ที่มหาวิทยาลัย เธอก็รีบโทรชวนเพื่อนๆ ให้ไปมหาลัยเป็นเพื่อนเธอหน่อย แต่ก็ไม่มีใครว่างที่จะไปเป็นเพื่อนฝนเลย ฝนจึงต้องจำใจไปเอามือถือคนเดียว พอฝนเธอไปถึงมหาวิทยาลัย เธอก็เจอเข้ากับภารโรงแก่ๆคนหนึ่ง เธอกำลังยืนกวาดใบไม้อยู่ข้างหน้าตึก ด้วยความที่เย็นมากแล้ว ฝนเธอจึงตัดสินใจชวนป้าภารโรงขึ้นไปเป็นเพื่อนด้วยกัน ขอโทษนะคะคุณป้า พอดีหนูลืมมือถือไว้ข้างบน รบกวนคุณป้าขึ้นไปเอาเป็นเพื่อนหนูหน่อยได้ไหมคะ ได้สินางหนู เดี๋ยวป้าขึ้นไปเป็นเพื่อนเอง ในระหว่างที่ฝนและป้าภารโรงกดลิฟต์ชั้นสี่เพื่อที่จะขึ้นไปเอาโทรศัพท์แล้วนั้น ในระหว่างทางขึ้นนั้น ลิฟต์ก็เปิดออกที่ชั้นสอง ฝนเห็นชายวัยกลางคนคนหนึ่งที่รีบวิ่งกุลีกุจอเพื่อจะขอขึ้นลิฟต์ไปด้วย และด้วยที่ฝนเธอเป็นคนตาไว เธอสังเกตเห็นอะไรบางอย่าง เธอก็รีบปิดลิฟต์ทันที ทำให้ป้าแม่บ้านตกใจมาก และถามฝนว่าเป็นอะไรหรือเปล่านางหนู เขาอาจจะมีธุระเร่งด่วน ทำไมเองถึงรีบปิดลิฟต์ขนาดนั้นล่ะ คุณป้าไม่สังเกตเห็นหรอคะ ว่าที่ข้อมือเขามีด้ายสีแดงผูกติดอยู่ พอพูดถึงด้ายแดง นักศึกษาแพทย์ทุกคนก็คงจะรู้ดีว่าคนที่ผูกด้ายแดงไว้ที่ข้อมือ ก็มีแต่อาจารย์ใหญ่เท่านั้น ป้าภารโรงเมื่อได้ยินฝนพูดอย่างนั้น แกก็นิ่งเงียบไปอยู่ครู่หนึ่ง ใช่ด้ายแดงแบบนี้หรือเปล่านางหนู พอฝนเธอได้หันกลับไปดูที่ข้อมือของป้าแม่บ้าน เธอก็ถึงกับช็อกแล้วร้องกรีดหมดสติไป จนถึงตอนเช้า ต่อที่ อี พี สองกันเลยนะจ๊ะ พอตอนเช้าก็มีคนมาพบฝนนอนสลบไม่ได้สติอยู่ภายในลิฟต์ ทุกคนจึงได้ไปเปิดดูกล้องวงจรปิดภายในลิฟต์ว่าเกิดอะไรขึ้นกับฝนกันแน่ แต่ภาพที่เห็นก็คือว่าไม่มีใคร ฝนยืนพูดคุยคนเดียวตั้งแต่ขึ้นลิฟต์มาแล้วก็ร้องกรี๊ดสลบไป และนั่นก็ทำให้รู้ว่าฝนเจอดีเข้าให้แล้ว และขออธิบายทิ้งท้ายเรื่องด้ายแดงของอาจารย์ใหญ่ แต่ภาพนี้เป็นเพียงภาพประกอบเท่านั้นนะคะ อาจารย์ใหญ่ก็คือร่างของบุคคลที่ประสงค์จะบริจาคไว้ให้บุคลากรทางการแพทย์ได้ศึกษาในอวัยวะต่างๆของร่างกาย บุคคลเหล่านี้เมื่อเสียชีวิตไปแล้ว ทางญาติญาติก็จะแจ้งกับโรงพยาบาลว่าบุคคลท่านนี้ประสงค์บริจาคร่างกาย หรือทำเรื่องบริจาคร่างกายไว้ให้กับโรงพยาบาลแล้ว และต่อไปก็เป็นหน้าที่ของทางโรงพยาบาล ที่จะติดต่อมาเพื่อรับศพไปเป็นอาจารย์ใหญ่ต่อไปค่ะ และอาจารย์ใหญ่ทุกคนก็จะมีด้ายแดงอยู่ที่ข้อมือค่ะ เรื่องหลอนๆในคืนนี้ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องของอาจารย์ใหญ่ เหตุการณ์ที่ฝนได้ไปประสบพบเจอ หลอนกันไหมคะ ถ้าหลอนก็ขอให้คืนนี้ฝันดีนะคะ ลืมไป ถ้าผิดพลาดประการใดมะลิต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ และถ้าใครเคยมีประสบการณ์หลอนกับอาจารย์ใหญ่ คอมเมนต์มาคุยกับมะลิได้เลยนะคะ สวัสดีทุกท่านค่ะ วันนี้มะลิก็มีเรื่องราวหลอนของพี่นักดนตรีท่านหนึ่ง มาเล่าให้เพื่อนๆฟังค่ะ พี่นักดนตรีท่านนี้ แกมักจะกลับบ้านในเวลาช่วงตีสองถึงตีสามของทุกวัน และในทุกวันแกก็จะเจอกับหญิงสาวรายหนึ่ง หญิงสาวรายนี้เธอมีหน้าตาที่สะสวย แต่พี่ท่านนี้มักจะเจอเธอในชุดเดิมๆ เวลาเดิมๆ ทุกวัน ด้วยความน่ารักของหญิงสาวท่านนี้ จึงทำให้พี่นักดนตรีท่านนี้ ยิ้มให้เธอทุกวันในเวลาที่เดินสวนกัน แต่เธอก็ไม่เคยยิ้มตอบสักที จนอยู่มาวันหนึ่งที่เดินสวนกัน เธอยิ้มให้กับพี่นักดนตรีท่านนี้ พร้อมกับยื่นมือไป และถามว่าลองไหม พี่นักดนตรีท่านนี้ก็งงมากว่าลองอะไร เธอยื่นมือไปนั้นมีผ้าสีขาวๆอยู่ในมือด้วย ด้วยความที่กำลังงง พี่นักดนตรีก็เลยตอบปฏิเสธไป ในวันต่อมาพี่นักดนตรีท่านนี้แกไม่ได้กลับบ้านในเวลาเดิม จึงทำให้ไม่เจอกับหญิงสาวรายนี้ พี่เขาก็แอบคิดในใจว่าวันนี้ไม่ได้กลับเวลาเดิม ไม่เจอแน่ๆเลย แต่ในระหว่างที่คิดอะไรเล่นๆอยู่นั้น พี่ท่านนี้ แกก็ได้ยินเสียงร้องไห้ แล้วก็เสียงไอ ออกมาจากห้องน้ำรวม <coughs> เสียงไอดังขึ้นเรื่อยๆ จนพี่ท่านนี้ต้องรีบเดินเข้าไปดูว่าใครกำลังขอความช่วยเหลืออยู่หรือเปล่า และในจังหวะนั้นเอง พี่ท่านนี้ก็เห็นว่าหญิงสาวที่ตัวเองเดินสวนอยู่ทุกวัน เธอกำลังที่จะผูกคอตาย พี่ท่านนี้รีบเข้าไปช่วย แต่ในจังหวะที่จะจับตัวเธอนั้น หญิงสาวได้มองมาหาพี่ท่านนี้ แล้วถามพี่ท่านนี้ว่า ลองไหม ด้วยเสียงที่น่ากลัว พี่นักดนตรีสลบไปในทันที และพอตื่นขึ้นมาและสืบสาวราวเรื่องไปแล้วนั้น ก็ได้ทราบว่าหญิงสาวรายนี้ เธอผูกคอตายไปนานหลายปีแล้ว และลองคิดเล่นๆดูนะคะ ถ้าพี่นักดนตรี แกเกิดรับคำที่หญิงสาวถามว่าลองไหม อะไรจะเกิดขึ้นก็ไม่รู้นะคะ เม้นมาคุยกับมะลิได้เลยนะคะ เรื่องราวนี้ก็จบ สวัสดีทุกท่านค่ะ วันนี้มะลิก็จะพาทุกท่านขึ้นเครื่องบินไปหลอน ถ้าเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดใจหรือกดแชร์ให้มะลิด้วยนะคะ น้องๆที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปี เรียกพ่อกับแม่มาดูเป็นเพื่อนด้วยนะคะ และโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังจ้ะ เรื่องนี้เกิดขึ้นจริงกับแอร์โฮสเตสสาวสายการบินหนึ่ง เธอมักจะพบเจอกับเรื่องราวแปลกๆบนเครื่องบินลำนี้อยู่เสมอ เช่น เปลี่ยนทิชชู่ในห้องน้ำ หรือแม้แต่จัดข้าวจัดของในห้องครัว ที่พอถามเพื่อนๆคนไหน ก็ไม่มีใครรู้เรื่องเลยสักคน จึงทำให้ทุกคนมาจับกลุ่มคุยกันว่ามันเกิดอะไรขึ้น พอคุยกันไปคุยกันมา ก็มีแอร์คนหนึ่งพูดขึ้นว่า ก็ดีแล้วนี่ จะได้ไม่ต้องเหนื่อย แล้วอยู่ๆมา flight หนึ่ง ที่ต้องบินในเวลากลางคืน และเป็นเครื่องบินลำเดิม แอร์สาวท่านนี้กำลังเดินตรวจในขณะที่ผู้โดยสารหลับอยู่ ในระหว่างนั้น เธอก็สังเกตเห็นเงาดำๆเดินสวนกับเธอไป เธอสังเกตเห็นบนหัวของเงานั้นมีเหมือนโบผูกติดอยู่ด้วย และในขณะเดียวกันจำแอร์สาวที่เคยพูดว่าก็ดีแล้วจะได้ไม่เหนื่อยได้ไหมคะ เธอเดินมาด้วยสีหน้าแววตาที่ซีดเผือด เหมือนตกใจกับอะไรบางอย่าง เธอเล่าให้เพื่อนๆฟังว่าในขณะที่เธอกำลังอุ่นขนมปังให้นักบินอยู่นั้น จังหวะที่เธอเปิดไมโครเวฟออก เธอพบกับศีรษะของหญิงสาวรายหนึ่งทำให้เธอตกใจเป็นอย่างมาก เธอจำลักษณะได้คร่าวๆว่า หญิงคนนั้นดูมีอายุ แล้วที่หัวของเธอก็ผูกโบของสายการบินอยู่ด้วย และพอได้นำเรื่องราวนี้ไปคุยกับนักบิน ก็ได้ทราบความในภายหลังว่า แอร์สาวคนที่ทุกคนเจอหลอกนั้น เธอเป็นรุ่นพี่แอร์ที่เสียชีวิตบนเครื่องบินลำนี้ หลังจากที่แอร์สาวท่านนี้ตายไป คนอื่นๆ ก็มักจะได้รับการช่วยเหลือแบบไม่ได้ตั้งใจ แบบนี้อยู่เสมอ ก็จบกันไปแล้วนะคะ ต้องขอขอบคุณเรื่องราวหลอนๆนี้ และถ้าผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยทุกท่านไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ และทุกคนเคยเจอประสบการณ์หลอนบนเครื่องบินกันบ้างไหมคะ เม้นมาคุยกันได้นะ